ตอนนี้ผมอยู่ที่ The Piccadilly เนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ Piccadilly ที่อังกฤษนะฮะแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ Piccadilly Bangkok นะครับ Community Mall ที่ใหม่ในอ่อนนุช ร้านที่เราจะพาไปทานนี่ก็คือไก่ย่างโคราช by ป้าติ๊กถ้าเขาไม่เจ๋งจริงเนี่ยฮะร้านนี้นะครับจะบอกว่าเป็นสาขาที่ 7 แล้วฮะ ครับท่านผู้ชมแล้วนี่ก็คือเมนูนำเสนอเมนูนี้เรียกว่าหมี่ผัดโคราชฮะจากหน้าตาเนี่ยเอ๊ะทำไมหน้าตาเหมือนผัดไทยจังแต่ว่าทางร้านเนี่ยยืนยันเลยครับว่าที่แตกต่างจากผัดไทยธรรมดาเนี่ยก็คือน้ำซอสที่เขาลงไปผัด ที่สำคัญเนี่ยหมี่ผัดโคราชเป็นหมี่ผัดที่หายากมากในกรุงเทพมหานครแค่ดูแล้วก็น่ากินมากเลยครับตอนนี้ รู้สึกว่าตอนทานลงไปเนี่ยมีรสชาติของมันกุ้งนะครับที่เด็ดมากๆก็คือตัวเส้นเพราะว่าเส้นเนี่ยกินลงไปมีความนุ่มเพราะฉะนั้นร้านนี้ต้องมาให้ได้นะครับ เครื่องปรุงรสที่เขาใช้ทำผัดหมี่โคราชเนี่ยมันต้องพิเศษจริงๆเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเครื่องปรุงรสเนี่ยสามารถเติมเต็มความสุขให้กับทุกคนได้นั่นเองครับ